สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะช่วยเด็กมาอ่านคำศัพท์ประจำหน่วยการเรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กขยับร่างกายกันด้วยค่ะ เรามาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปกันเลยค่ะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy And you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
R A I N
Rain.
ฝน เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R A I N
Rain.
R I C E
Rice.
ข้าว เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R I C E
Rice.
ข้าว R E D
Red.
สีแดง เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R E D
Red.
สีแดง R O A D
Road.
ถนน เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R O A D
Road.
ถนน R A B B I T
Rabbit.
กระต่าย เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R A B B I T
Rabbit.
กระต่าย R A T
Rat.
หนู เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R A T
Rat.
หนู R O S E
Rose.
ดอกกุหลาบ เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R O S E
Rose.
ดอกกุหลาบ R I N G
Ring.
แหวน เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R I N G
Ring.
แหวน R O O T
Root.
ราก เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R O O T
Root.
ราก R U N
Run.
วิ่ง เด็กๆอ่านตามอีกครั้งนะคะ R U N
Run.
วิ่ง หลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์แล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กทำด้วยค่ะ โดยให้เด็กโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆมาดูข้อหนึ่งเลยนะคะ มีสีอะไรคะดอกไม้ สีแดง สะกดคำว่า สีแดงสิคะ อะไรคะ R E D red สีอะไรคะ สีแดง เด็กๆก็โยงเข้าไปหา R E D เลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ อะไรคะ ขา สะกดค่ะ L E G leg ขา เด็กเจอยังคะ อ่า เด็กเจอแล้วเด็กโยงไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม อะไรคะ แผนที่ สะกดแผนที่พร้อมกันเลยค่ะ M A P map แผนที่ เจอหรือยังคะ อ่า ขีดลงไปเลยค่ะ อยู่ข้างล่างสุดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ภาพอะไรนะ หนู สะกดหนูสิคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ สะกดว่ายังไง R A T rat หนู เจอไหมคะ อ่า อยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ภาพอะไรนะ เก่งมากๆค่ะ ปากกา สะกดปากกาพร้อมกันค่ะ P E N pen ปากกา เด็กๆก็โยงไปหา P E N เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก ภาพอะไรคะ อ่า ภาพปืน สะกดปืนสิคะ มีตัวอะไรคะ G U N กัน ปืนค่ะ เด็กโยงไปหาเลยนะคะ G U N กันปืน ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ภาพอะไรนะ ร้องอูดอูดด้วย อ่า หมู สะกดคำศัพท์พริกหมูสิคะ P I G pig หมู เด็กโยงไปเลยค่ะ P I G ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่แปด ภาพอะไรคะ โอ้ เด็กเก่งมากๆค่ะ ภาพฝน สะกดฝนสิคะ R A I N rain ฝน เด็กๆโยงลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อเก้า ภาพอะไรนะ แก แม่ไก่ สะกดแม่ไก่พร้อมกันเลยค่ะ H E N hen แม่ไก่เจอหรือยังนะ H E N อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสิบแล้วค่ะ ภาพอะไรคะ อ่า ข้าว เด็กสะกดข้าวพร้อมกันค่ะ R I C E rice ข้าว เจอหรือยังคะ R I C E เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วเขียนลงในสมุด ส่งมาให้ครูขวัญดูด้วยนะคะ คุณครูรอดูคำตอบของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย